แล้วมั้ง เฮ้ย
เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ข้างหลัง
ไปข้างหน้าแล้ว นั่งล้อไปโคตรไวเลย
เฮ้ยวงชนปุ๊บพี่จะตายทันที <laughs> เหี้ยวงเมืองแรง
อ้าวไปซะแล้ว ตาย โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่สีเข้ม
พี่ไม่รอดแล้ว วงชนแล้ว เออแต่พี่ต้องวิ่งตรงอ่ะ ขวาอีกพี่ต้องขวาอีก ตรงทะลุไปเลยข้างหน้าพี่เอง มียายใช่ไหม
มีเป็นเด็ด
กัดฟันเอากัดฟันไปพันข้างใน8ตัว
เฮ้ย มาแล้วขับรถมาเหยียบแล้ว
พี่รีบพันเหลือ10 วิ ตายละ เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เกาะมันไปพี่ นั่นน่ะยาพี่ <laughs> มันน่าจะเล่นขอบวงอ่ะ
บีบแต่เรียกกันอ่ะ
เฮ้ย คนละตัวปะ ยิงกันยังไงว่าไม่ตายเลย เฮียดูดิมันไม่มีใครตายเลยนะเนี่ย
เอ้ยมึงยิงอะไรกันนี่
มันใช่กันเหรอวะ อ้าวโดนละโดนละ
รอเลย นอนรอเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาหา
เวรละพี่ผมว่าเหลือสามว่ะ ถ้ามันตีเดียวเอาไม่อยู่นะวงแค่นี้ เฮ้ยโหพี่ต้องแจมอ้าวเฮียแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
หนึ่งหนึ่งแล้ว ขวามือเลย
อันเนี้ยพี่ไปนอนรอในวงได้เลยเนี่ย มันไม่น่ารู้ตัวหรอกถ้าพี่จะเอาอันนี้ยิงอะ โอ้ย ไม่รู้ไม่รู้จริงด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนวะเอ๊ะอยู่ไหนวะเรียบร้อย
เอ้ย แคปแคป